นั่งลงเยอะ
ขึ้นเฮือนใหม่ใส่ย่างงามเด้อพี่น้องเอ้ยขึ้นเฮือนใหม่เลยคำคูณ
อิ่มแล้ว
มีผ่าลาบผ่าก้อยผ่าซา
มึงก็ได้กินบ่พี่นะ
ลาบก้อยซอยเซ มาเด้อมาเด้อให้สิกินนำ
เอามา
เออได้รับเนี่ยไป ย่วงย่างออมผักเขาเนี่ยค่อยย่างได้แม่มันก็ไล่ตาของผู้เบิ่งอ่ะ ค่อยม้อยย่างไป
ไปโหด
มันไหวพอละน้อยจึงไว้ได้
ขอเอาไว้ได้บ่ได้เบิ่งบ่
เออไว้ไล่พวกเขาไล่ตาใช่ป่ะ ยืนอยู่
มาส่งไปต่างประเทศนะ
ยืนแล้วก็ค่อยย่างไปทีละน้อยใช่ป่ะ ทีละเก้าใช่ป่ะ
แม่มึงเนี่ย
คันบ่คายบ่ได้เบิ่งบ่
แม่มึงก็นั่น
กับว่าพอมาเด้อกินข้าวใช่ป่ะ
มาเด้อกินเขา
เขากำลาบ
ปีใหม่
ปีใหม่เพื่อนหันใหม่
เบิ่งเบิ่ง
ไม่
ไปเลย
นอกมาที่แหม
บ้านเขาเนี่ยเป็นดงว้าเธอไป นี่อื่นแล้วมันจะเป็นพัน นั่นเนาะ
ไหนปิดนะให้เพิ่นเป็นอะไร
กินได้เพิ่นเบิ่งได้บ่เลย นี่ได้
จ้ะ
ไลฟ์สดเลยมัน
เนาะค่อยวิดีโอ เดี๋ยวเติมมันเป็น เออปิดไว้ไม่แน่ลูกอ่ะ